สวัสดีครับเซลล์ปลั๊กนะครับ นี้ปลั๊กก็จะมารีวิวเจ้าตัว Fortuner Legender รุ่นท็อปเลยครับ 2.8 ขับ 4 Sigma 4 นะครับแล้วก็ระบบ Safety Sense สวยมากๆ ดีไซน์สปอร์ตครับ มาจากโรงงาน Toyota เลยนะครับ แล้วก็ รองรับ นะครับ ระบบ Car Telematics แล้วด้วย นะครับ รถเนี่ยรับประกันให้ 5 ปี 150,000 กิโลเลยครับ เรามาดูกระจังหน้ากันนะครับ กระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตโหสไตล์ Legender เลยนะครับ โลโก้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีระบบ Safety Sense ฉะนั้นเนี่ยโลโก้เนี่ยนะครับก็จะมีระบบ เตือนก่อนการชนนะครับ มีเรดาร์อยู่ในโลโก้ด้วยนั่นเอง นะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED แบบ Bi-Beam นะครับ พร้อมกับ Daytime Running Light นะครับ ซึ่งเป็นดีไซน์เฉพาะ ของ Legender เลยนะครับ พร้อมไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยครับจะมีเซ็นเซอร์รอบคัน แล้วก็กล้องมองรอบคันมาด้วย นะครับผม สวยมากๆนะครับ ล้อแม็กขอบ 20 เลยนะครับ ลายดีไซน์ของ Legender เลย นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วครับว่ามีกล้องมองรอบคันด้วยเนี่ย ก็จะมีกล้องนะครับอยู่ที่ข้างหน้านะครับ แล้วก็หูช้าง แล้วก็ประตูหลังนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสีขาวหลังคาดำเนาะ ซึ่งเป็นสีพิเศษนะครับ ก็จะมีรุ่นนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 สีนะครับ มีสีดำ สีขาวมุกหลังคาดำ แล้วก็สีแดงหลังคาดำนะครับ ดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังเนี่ยไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ LED Light Guiding นะครับ กลางคืนนี่ สีสวยมากๆนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ Sigma 4 นั่นเอง นะครับผม โอ้ คิ้วหลังสีดำ นะครับ พร้อมไฟเบรกตรงที่ 3 ด้วย แล้วก็โลโก้ 2.8 Legender นะครับ ด้านบน มีครีบฉลามมาเลยนะครับ จากโรงงานซึ่งหลังคาดำเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นการทำสีเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นการแรปสติกเกอร์นะ โอ้สวยมากๆนะครับ เส้นสาย สวยจริงๆครับ มีเซ็นเซอร์ไหมครับ รอบคันเลย ซึ่งตัวนี้นะครับก็สามารถนั่งได้ 7 ที่นั่ง นะครับผม แล้วก็เบาะหลังเนี่ยสามารถที่จะพับเก็บขึ้นได้ ออปชั่นประตูท้ายเนี่ยก็จะเป็นประตูท้ายแบบเตะเปิดอัตโนมัติให้นะครับ ซึ่งวิธีการเตะปักลงคลิปวิดีโอไว้ใน ช่องของปักแล้วนะครับ <laughs> ที่ช่อง ฝากนิดนึงนะครับ โฆษณาหน่อย โตโยต้ารถดีโปรโมชั่นโปรสุดคุ้มครับผม โอเคครับ มาเดี๋ยวไปดู ด้านในรถกัน นะครับ ก่อนขึ้นรถนะครับ ก็อธิบายเรื่องของประตูนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็น กุญแจแบบ Smart Key นะครับ ซึ่งใช้การสัมผัสปุ่มตรงนี้นะครับ เพื่อกุญแจอยู่ที่ตัวเนาะ แล้วเราก็จะเปิดนะครับ แล้วก็เป็นระบบ Push Start Smart Entry ด้วยนะครับ คือ Start แล้วแค่เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มแค่นี้เอง นะครับ เงื่อนไขง่ายมาก โอ้เมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะครับ เป็นภายในดำเบาะหนัง นะครับ แถบสีขาวนั่นเอง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์เฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเบาะ เก้าอี้ไฟฟ้านะครับ ทั้งคู่หน้าเลยนะครับ นี่ครับ คู่หน้าเลยนะ เรื่องของฝั่งเลยสะดวกสบายมาก ปุ่มทางด้านขวานะครับของฝั่งคนขับนะครับ ปุ่มมีอะไรบ้าง ตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มที่ ใช้เปิดหรือปิดระบบเตะ นะครับ หรือระบบ kick door นะครับ เตะแล้วให้ รถเปิดนะเนาะเปิดประตูฝาท้ายนะครับ โอเค ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นปุ่มเปิดหรือปิดนะครับ ระบบ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ บางทีเรารำคาญเนี่ยเราก็สามารถกดเพื่อจะให้ปิดได้นะครับ หรือกดที่ให้มันเปิดได้ ส่วนนี้นะครับ เป็นสวิตช์เปิดฝาท้ายนะครับ แค่กดค้างไว้นะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ซึ่งปุ่มตัวนี้นะบักตัวนิดนึง ตัวนี้นะครับ ถ้าเราดันไป curve กดปิดไว้อย่างนี้นะครับ รถก็จะไม่เตะไฟฟ้าให้นะครับ อย่าลืมนะต้องเปิดไว้นะครับ โอเค และนี่เป็นฝาน้ำมันเนาะแล้วก็นี่ฝากระโปรงหน้า นะครับ โอ้โห เรียกว่ามาเต็มมากๆ มาไปดูข้างในกันครับ กระจก นะครับ ปรับอัตโนมัตินะครับ ทั้ง 4 บานเลยนะครับ แล้วก็ สามารถพับได้นะครับ แล้วก็ปรับทิศทาง องศาของกระจกมองข้างได้ นะครับ หมุนแล้วก็โยกเป็นจอยสติ๊ก นะครับ อันนี้ใช้งานสะดวกสบายมาก มาดู พวงมาลัยกันบ้างนะครับ พวงมาลัยก็จะมี มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ ควบคุมเครื่องเสียง รับโทรศัพท์นะครับ นี่ควบคุมเสียง และนี่เป็น channel นะครับของโทรศัพท์ แล้วก็เป็นโหมด เปลี่ยนโหมดของเครื่องเสียงครับ นะครับ แล้วก็ตัวนี้รับโทรศัพท์เนาะ โอเค ส่วนฝั่งนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของตัว ปรับจอ MID ก็คือจอหน้าปัดตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นจอหน้าปัดแบบเรืองแสงด้วย นะครับ แบบออปติกจอสวยมากๆนะครับ แล้วก็ ปุ่มนะครับ ตัวตรงนี้ควบคุมจอ MID นะครับ ส่วน 2 ปุ่มนี้นะครับ กดเพื่อเปิดและกดเพื่อปิดนะครับ ระบบตัวนี้จะเป็น LTA นะครับ เตือนออกนอกเลนนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบ e-Crash Safety นะครับ เตือนก่อนการชนนะครับ แล้วตัวนี้ครับ การปรับในส่วนของตัวระบบ ล็อกความเร็วหรือ Cruise Control แต่ตัวนี้เป็นระบบ Dynamic Radar Cruise Control ด้วยนะครับ ก็คือจะล็อกความเร็วพร้อมกับตรวจจับระยะห่างของรถคันหน้าให้ด้วย นะครับ ซึ่งจะชะลอนะครับ แล้วก็เร่งความเร็วนะครับ ถ้ามีรถ ด้านหน้าขวางอยู่นะครับ แล้วขับช้ากว่ารถของเราอย่างนี้ รถก็จะเบรกให้อัตโนมัติ นะครับ มาพร้อมกับระบบ Auto High Beam ด้วย นะครับผม ซึ่งมีอยู่ในระบบ Safety Sense นั่นเอง นะครับ ดีไซน์นะครับ โอ้พวงมาลัยต้องบอกเลยว่าไม่ได้ใหญ่เลยนะครับ เล็กมากๆนะครับ จับถนัดมือมากๆครับ ลายด้ายนะครับ สีขาวนะครับ พร้อมกับลายไม้นะครับ ตัวนี้จะเป็น คือลายไม้เนี่ยจะบอกว่าเป็นตัวจับที่เหนียวมือมากๆ กระชับมือมากๆนะครับไม่ว่าท่านผู้หญิงและท่านผู้ชายเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะขับได้บอกเลยว่าจับพวงมาลัยนี้ได้อย่างถนัดมือแล้วก็ มีเขาเรียกว่าอะไรครับ เลี้ยวได้อย่างมั่นใจเลย นะครับ ตัวนี้ โอเคครับ ที่ก้านปรับนะครับตัวนี้ก็จะเหมือนเดิมเนอะคือเป็นไฟหน้าแบบอัตโนมัติแล้วนะครับ พร้อมกับ ไฟตัดหมอกนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ ผมมาพร้อมกับตัวนี้ครับ paddle shift นะครับ เอาไว้สำหรับเล่นเกียร์นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง 2008 เนาะ แต่เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ ซึ่งสามารถที่จะเล่นเกียร์ได้นะครับ ผ่านตัว paddle shift นี้ หรือนะครับ เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์แบบ sequential shift ก็คือสามารถที่จะเล่นเป็นเกียร์สปอร์ตนะครับ หรือเกียร์ D ก็ได้นะครับ แต่ถ้าส่วนตัวปลั๊กนะครับ แนะนำให้คุณลูกค้าเนี่ยใช้โหมด D นะครับ ขับดีกว่า เพราะว่าถ้าเราไปทดเฟืองบ่อยๆเนี่ยนะครับ การสึกหรอของเกียร์เนี่ยก็จะ เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ว่าก็จะไม่แนะนำเนอะ แล้วก็ควรที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ ก่อนระยะประกันของมันนะ สัก 10,000 ถึง 20,000 โลนะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับ มีโหมดการขับขี่ด้วยนะครับ ตัวนี้มาต่อกันเลยดีกว่า <laughs> นะครับ มี Eco Mode Normal Mode แล้วก็ Sport Mode นะครับ แน่นอนครับ ตามชื่อเลย Eco ก็คือพอเรากดแล้วเนี่ย คันเร่งก็จะหน่วงนะครับ ทำให้รถเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรฮะ อืดขึ้น แต่ในทางตรงข้ามก็จะทำให้เราขับรถเนี่ย smooth ขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันขึ้นด้วยเช่นกัน นะครับ ส่วน normal mode ก็คือโหมดปกติเลยนะครับ แล้วก็ Sport Mode เนี่ยคือเอาไว้สำหรับเร่งแซงนะครับ หรือขับขึ้นเขาเรากดตัวนี้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเล่นเกียร์ที่ sequential shift ก็ได้ นะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้ครับระบบตัวนี้เนี่ยจะมีระบบเรียกว่า start and stop system ก็คือเอาง่ายๆเป็นระบบดับ รถ สตาร์ทเครื่องรถนะครับอัตโนมัติ ซึ่งบางทีเนี่ยพอเราไปจอดติดไฟแดงเนี่ยนะครับเราเหยียบเบรกค้างไว้เนี่ยแล้วใส่เกียร์ D ไว้นะครับ รถมันจะเครื่องมันจะดับ เรารู้สึกว่าเอ้ยอยู่ๆเครื่องดับนะครับ ปุ่มนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับปิดระบบนี้ครับ บางทีเรารำคาญว่าเอ้ยเครื่องติดติดดับติดติดดับตลอดเลย กดเพื่อให้ระบบเนี่ยไม่ทำงานก็คือเครื่องยนต์จะติดตลอดนะครับ ส่วนตัวนี้คือระบบเป็นระบบ TRC นะครับ คือ ไม่ให้ล้อเนี่ยมันตะกุย ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีระบบความปลอดภัยค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวปออธิบายให้ฟังนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็น ปุ่มปิดระบบ TRC นะครับ กดเพื่อปิดนะ แต่ทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถเนี่ยระบบทุกอย่างจะกลับมา on ตลอด นะครับ ทีนี้เนี่ยจะมีช่องตัวนี้นะครับ ที่ฐานเกียร์เมื่อกี้ผมลืมพูดไปนะครับอันนี้ที่เป็นช่องสำหรับ เลื่อนนะครับ เวลาเราไปจอดซ้อนคันนะครับ จากเกียร์ P นะครับ ไปเกียร์ว่างนั่นเองนะครับ ซึ่งเราเอาแกนกุญแจนะครับ หรือไส้กุญแจเนี่ย มาเสียบที่ช่องนะครับ แล้วก็ ดึงนะครับ กดลงไปนิดนึงเนาะแล้วก็ดึงนะครับไปที่เกียร์ N ได้นะครับ คอนโซลหน้าปลั๊กบอกเลยว่าดีไซน์สปอร์ตมากๆนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น Legender รุ่นที่ ปลั๊กมองว่าสปอร์ตที่สุดเท่าที่ ปลั๊กเคยขายมาแล้วนะครับพอช่วงตัวเก่าเนี่ยยังดูไม่ทันสมัยดูไม่วัยรุ่นอย่างนี้เลยนะครับ ลายไม้ค่อนข้างที่จะโอ้สวยมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยครับจะมาพร้อมกับระบบ Wireless Charger ให้ด้วยนะครับ ระบบก็คือระบบ ชาร์จไร้สายนั่นเองเนาะ โอ้จอขนาด 9 นิ้วครับใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยระบบรองรับระบบ Car Telematics ด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบ Apple CarPlay ด้วย นะครับ ซึ่งสามารถต่อ USB ต่อ Bluetooth นะครับ แล้วก็เล่นผ่านนะครับโทรศัพท์เราได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็มีระบบช่วยเหลือ Car Telematics ด้วยนะครับ ซึ่งป้องกันรถหายนะครับ เรียก รถฉุกเฉินนะครับ วิธีการลงทะเบียนง่ายมากๆนะครับ เดี๋ยวบักจะลง วิธีการลงไว้ให้นะครับ ง่ายมากๆจริงๆนะครับแอร์เนี่ยเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับ ใช้งานง่ายมากง่ายง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีปุ่มสำหรับปิดแอร์ด้านหลังด้วย คือปุ่มนี้นั่นเอง คือปุ่มเรียวนั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดมัน คือกดให้ไฟมันหายไปแค่นั้นเองนะครับ ถัดมาในส่วนของตัวนี้เป็นเครื่องขับเคลื่อน4ล้อเนาะ แต่ไม่ใช่4ล้อแบบ full time ครับ เป็นขับเคลื่อน4ล้อแบบ part time นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ เล่นเป็นเกียร์ แบบขับเคลื่อน2ล้อได้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวขับ2นั่นเองนะครับ ซึ่ง H2 เนี่ยก็คือ ขับเคลื่อน2ล้อนั่นเอง ส่วน H4 คืออะไร H4 ก็คือขับเคลื่อน4ล้อ แต่เป็น4ล้อแบบความเร็วปกตินะครับ เหมาะสำหรับถนนเปียกลื่นนะครับ ทางลูกรังพวกนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีการถ่ายกำลังมาที่ล้อหน้าบ้างแล้วนะครับ ประมาณสัก 20-30% นะครับ แต่ถ้าเป็น L4 นะครับ L4 ก็คือลักษณะของ off road แล้วนะครับ วิธีการใช้ L4 ก็คือกด แล้วหมุน ซึ่งขนาดทำเนี่ยนะครับ ต้องจอดรถก่อน แล้วใส่เกียร์ กดแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ขับ4นะครับ ขึ้นที่จอ MID ตัวนี้ นะครับผม โอเคนะครับ เรื่องขับ4พูดแล้วเนอะมีระบบ DAC ด้วยนะครับ DAC ก็คือ Downhill Assist Control นั่นเอง ก็คือระบบช่วยลงทางลาดชันนะครับ เมื่อเราลงจากทางลาดชันแล้วเรา อยากให้ระบบนี้ทำงานอัตโนมัตินะครับ แค่เรานะครับใส่เกียร์ D นะครับ แล้วก็กดตัวนี้สัญลักษณ์ DAC จะขึ้นที่จอ MID เหมือนกันครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อย ปลั๊กบอกเลยนะ ปล่อยคันเร่ง ปล่อยเบรกได้เลยนะครับ แต่รถต้องใส่เกียร์ D ไว้นะครับ รถก็จะทำการเบรก ให้เองอัตโนมัติณขนาดลงทางลาดชัน แต่ถ้าไม่ชิน นะครับ เราก็เบรกเองก็ได้นะครับผม โอเคนะครับ ภายในนะครับก็ จะ มีเครื่องเสียงนะครับลำโพงเนี่ย JBL ทั้งหมด 9 ตำแหน่ง นะครับ 11 ลำโพงนั่นเอง นะครับ โอเคตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเก็บของซึ่งจะมีช่องเย็นตรงนี้นะครับ แอร์ สามารถจะออกมาได้นะครับ เอาไว้ใส่เครื่องดื่มได้ นะครับ แล้วก็จะเป็นช่องเก็บของเพิ่มเติมเนาะ นะครับ กระจกมองหลังนะครับ ก็จะเป็นกระจกมองหลังแบบ ปรับลดแสงอัตโนมัติด้วย นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟส่องนะเป็นแบบ LED นะครับ พร้อมกับมีไฟนะครับ เล่นที่ประตูเนี่ยตอนคืนด้วยนะครับ ก็คือที่กาบประตูจะมีไฟนะครับ แล้วก็ไฟส่องพื้นด้วย นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังต่อนะครับ มาอยู่ด้านหลังแล้วนะครับ มาเข้ามาดูด้านในกันครับ ด้านในนะครับก็ จะมีนะครับ ตัว USB นะครับชาร์จ 2.1 นะครับ 2 ตัว แล้วก็เป็นตัว 120 วัตต์อีกนะครับ อีก 1 ตัวนะครับ เป็นแบบเป็นปลั๊กเลยนะครับ ก็ทั้งหมดที่ชาร์จมือถือทั้งหมด 3 ตำแหน่ง นะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับ ก็จะบอกว่าเบาะแถว2เนี่ยนะครับ สามารถที่จะ พับหรือเขาเรียกว่าเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ โดยจะมีตัวดึงอยู่ตรงนี้นะครับ ดึงขึ้นแล้วก็เลื่อนได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ปรับให้มันถอยหลังมาสุดอยู่นะครับ ซึ่งถ้าถอยหลังสุดเนี่ยนะครับ ก็จะเหลือโอ้ เกือบคืบเลย ปักสูง 172 นะครับ ก็ส่วนหลังคาเนี่ยก็จะเหลือสักประมาณนี้ครับ ซึ่งจะมีส่วนของตัวนี่ครับ รอยเว้าหลังคาให้ด้วยนะครับ ให้โปร่งนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีแอร์ด้านหลังด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับ นะครับ ตัวปรับ ไฟนะครับ ซึ่งแอร์ด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะ ปรับความแรงได้นะครับ ปิดก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีแอร์นะครับ ทั้งหมด 3 ตอนเลยก็คือตัวนี้นะครับ 2 ฝั่ง แล้วก็แถว 3 อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูแถว 3 ด้วย นะครับ ส่วนนี้ก็จะมีที่ เก็บของตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่แขวนนะครับ ตรงนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการพับเบาะแถว2กันครับ ง่ายมากๆเลย นะครับ โอ้กว้างมากๆนะครับ วิธีพับนะครับ ก็จะมีตัวจับตัวนี้อยู่นะครับ แค่ดึงตัวนี้ขึ้นครับนี่ ดึงขึ้น เบาะก็จะตีพับขึ้นมาให้เราเลย นะครับ เราก็ก้าวไปนั่งแถว3ได้สบายๆเลยครับ ไปเดี๋ยวเราไปนั่งกัน เมื่อเข้ามานั่งแล้วนะครับ ก็ หัวเนี่ยปักจะบอกว่ามันยังเหลืออีกนะครับ ซึ่งเบาะแถว3เนี่ย โอ้หัวเขาก็บอกว่า พอดีเขาเรียกว่าอะไรครับ เหลือในส่วนของตัวข้างบนเนี่ยครับ อยู่ที่ประมาณนี้เลย นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวหลังคาเขาเนี่ยจะมีรอยเว้าให้อยู่นะครับ แล้วเบาะแถว3เนี่ยนะครับ สามารถที่จะปรับเอนได้ด้วยนะครับ ปรับเอนยังไงนะครับ ก็จะมีตัวดึงด้านข้างให้ นะครับ ในการปรับเอน นะครับ นี่ครับ ดึงขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับเอน นี่เหมือนนอนไปเลย นะครับ นี่พักให้ดู นี่ครับ เหมือนนอนไปเลยนะครับ ปรับเอนได้ด้วย สบายมากๆครับเมื่อเรา นั่งเนาะจะดึงเบาะตัวนี้ให้ดูนะครับ นี่ครับ แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ เข่าไม่ติดเลย เหลือๆเลยนี่ นะครับ แล้วก็ปรับเอนได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือข้างบนขึ้นไปอีก นะครับ โอ้กว้างมากๆ ก็จะมีที่เก็บของด้านนี้นะครับ สองฝั่ง นะครับผม นี้ก็มีด้วย นะครับ ที่ใส่ขวดน้ำ แล้วก็มีแอร์นี่ป๊อกบอกแล้วนะครับ มีแอร์แถว3ด้วย ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลย เรื่องของ แอร์นะครับ ความเย็นมาถึงตอนหลังแน่นอน แล้วก็มีตรงนี้ครับ คาร์ซีทนะครับ สำหรับ ผู้ที่จะมีเด็กนั่งด้านหลังนะครับ ก็มีคาร์ซีทให้ด้วยนะครับ โอ้ สบายมากๆนะครับ เหลือๆเลยครับนี่แถว3นี่ แล้วตัวแถว2นะครับ สามารถที่จะ ปรับ นะครับ สไลด์ไปด้านหน้าได้อีกนะครับ วิธีการพับทีนี้เราจะออกแล้วพับไงนะครับมือไปดึงที่เดิมครับ นี่ครับมันจะมีตัวดึงอยู่ นะครับ ดึง แค่ดึงเข้าหาตัวเองครับ ปรับก็จะเด้งขึ้นมาให้แล้ว นี่เองครับ แล้วก็ออกไปได้เลยนะครับ ครับ ทีนี้มันก็จะมาเก็บตกนะครับ เมื่อกี้มันก็ลืมพูดไปเรื่องของที่พักแขนนะครับ แล้วก็ช่องเก็บของก็ใหญ่มากๆนะครับ ใหญ่มากๆเลย แล้วก็เป็นหนังนิ่มด้วย นะครับผม เรื่องความปลอดภัยนะครับ ของตัวเจ้า Fortuner Legender เนี่ยนะครับ ก็ปักจะบอกเลยว่าระบบเขาเยอะจริงๆ นะครับ นอกจากระบบ Safety Sense แล้วเนี่ย ก็ยังมีระบบ ป้องกันล้อล็อก ABS นะครับ ระบบเสริมแรงเบรก BA ระบบช่วยกระจายแรงเบรก EBD นะครับ ระบบ ช่วยลงทางลาดชันนะครับ ไม่ให้รถเนี่ยไหลย้อนนะครับ เวลาเราขึ้นห้างอะไรอย่างนี้เนาะ ระบบเรียกว่า HAC นะครับ ระบบช่วยการเข้าโค้งครับ VSC นะครับ แล้วก็ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมาเขาเรียกว่าจัดแน่นจัดเต็มมากๆนะครับ นอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของโครงสร้างนิรภัย GOA ครับ แล้วก็ Airbag นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 9 ตำแหน่งเลยนะครับ ซึ่งเป็นของที่มีแต่ก็ไม่อยากให้ ใช้นะครับผม โอเคนะครับ ภายในสวยจริงๆครับ แล้วก็กว้างด้วยนะครับFortuner Legender นะครับ รุ่นตัวท็อป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Fortuner Legender 2.8 ขับ 4 Sigma 4 คันนี้นะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กด ติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจฝากด้วยนะครับ โอเคนะครับ ไงฝากเพจนะครับ Toyota รถดีโปรสุดคุ้มไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน นะครับ สวัสดีครับ